بسم الله الرحمن الرحيم มาเจออีกครั้งหนึ่งในบท หรือในหน้า 20 นะ หน้า 20 นะครับ ต่อจากของเดิมอีกนิดนึง ก็คือหน้า 20 นะเปิดมาหน้า 20 ตัวแรกนะครับตัวแรกที่เราเห็นคือตัวอะไร จุดข้างบนตัวอะไรครับตัวนูน นะถ้าจุดอยู่ข้างบนนี่คือตัวนูน นูนมีอะไรข้างหลังมีอาลิฟ ด้านบนของตัวนูนมีฟัตฮะอ่านว่านาแต่พอมีอาลิฟขึ้นมาหนึ่งตัว มันจะอ่านยาวเป็นนูนอาลิฟนา นูนอาลิฟนาอ่านว่านา ยาว ถ้าไม่มีอาลิฟอ่านว่านา นาแต่พอมีอาลิฟนา ซีรูนา นาซีรูนาซอดตัวนี้ตัวซอดซอดซี รอ วารูนุนนานาซีรูนา ตัวนี้ตัวฟ้า ต่างกันนะครับ จุดข้างบนหนึ่งจุดเช่นเดียวกันแต่มีหัวด้วยตรงนี้มีหัว ฟ้าฟี แต่พอเห็นยะมีสุกุลก็แสดงว่าฟ้ายะฟี นี่ตัวฮา ฮะฮี ฟีฮีฟีฮีฟะยะฟีฮะฮีฟีฮีตัวฮะตัวนี้กับตัวฮะตัวนี้ตัวเดียวกัน ตัวฮะนี่ก็ตัวฮะนี่ก็ตัวฮะนี่ก็ตัวฮะ ตัวเดียวกันหมดเลย ตัวฮะหมดเลยฟะเหมือนเดิมอีกฟะยะฟีฟะยะฟี เหมือนกัน อันนี้ก็ฮานี่ก็ฮาฮาฮีนี่ก็ฮาฮีแต่ว่าข้างหลังมีตัวมีมอยู่ด้วยมีมตายนี่คือตัวมีม ฮะมีมฮิม ฮะไปตีกับตัวมีมเพราะมีสุกูลอยู่ ฟ้าก็เหมือนกันฟ้าตีกับยะเพราะมีสุกูลอยู่ ฟีฮิม ฟีฮิม ต่อไปจบนะครับนี่คือตัววาววาวาตีกับซีนข้ามไปหาตัวซีนอาลิฟตายลามตายซีนตายไปหาตัวซีนทันทีวาวซีนชัดดะวัสซีนซาลามอาลิฟลามิมูวัสซาลามู คำนี้เขาเรียกว่า ชัมซียะนะอาลิฟลามชัมซียะ เมื่อเราเจออาลิฟลามชัมซียะเนี่ยตัววาว นะต้องไปตีกับตัวซีนซึ่งมันจะข้ามไปหาตัวซีนนะอาลิฟกับลามนี่ตัดทิ้งไปนะวาวซีนชัดดะวัสซีนซาลามอาลิฟลามิมูวัสซาลามู ต่อไปตัวกอฟกูนะกอฟกูเห็นจัดดะไหมเห็นซูกูลไหมถ้าเห็นซูกูลแสดงว่าตัวกอฟไม่ได้อ่านตัวเดียวมันต้องไปตีกับตัวลามกอฟลามกุลกอฟกูตีลามอ่านว่ากุลกอฟลามกุล ต่อไปจบแล้วคำนี้จบแล้วต่อไปกอฟกูเหมือนกันแต่ตีวาวกอฟวาวกูกอฟกูตีวาวทำให้คำว่ากูอ่านยาวเป็น2จังหวะกูกอฟวาวกูลามอลิฟลากูลา อ่านว่ากูลาคำนี้อ่านว่ากุลอันนี้กูลา ต่อไปกอฟตัวเดียวเช่นเดียวกันตัวเดิม กอฟวาวกูอีกกอฟวาวกูลามวาวลูกูลูยาว2จังหวะอาลิฟตรงนี้ไม่ต้องสนอะไรกูลูอันนี้กอลูกอฟอลิฟกอลามวาวลูกอลู กัฟวาวกูนี่ตัวกัฟกัฟวาวกูนูนวาวนูกูนู ฮาวาวฮูดันอลิฟดันฮูดัน อลิฟวาวเอานูนนาซอซอยาว2จังหวะรอรออลิฟตัวยะนี้ไม่ต้องสน เอานาซอรอเอานาซอรออลิฟวาวเอานูนนาซอซอ รอรอเอานาซอรอ ตรงนี้ลืมแล้วอย่างวันก่อนมีมมีชัดดะหน่วงเสียงมาซาลัม มา มาซาลัม มาลามตีมีมชัดดะอ่านว่าลัม มีมอลิฟมามาซาลัมมา บาอูดอตัน บาอูดอตันบะบาไอน์วาอูดอดอตาตันเห็นไหมตัวฮากับตัวตะ เหมือนกันแต่พอไม่มีจุดมันคือตัวฮาแต่พอมีจุดคือตัวตะ บาอูดอตันดอรอบาไม่มีเครื่องหมายยาวอ่านจัดไปเลยอ่านได้อ่านแค่1 1 1อย่างเดียวดอรอบาอันนี้ยาสองดอรอบา อันนี้ดอรอบาดอรอบายาสองดอรอบูดอรอบัตบาตาบัตดอรอบัต อันนี้ก็ดอรอบาตาบะบาดอดอรอรอบะบาตาอลิฟตาดอรอบาตาดอรอบนา รอรอติบาอ่านว่ารอบ รอบคอนกลัก รอบารอบนุนนาดอรอบนาดอรอบตาเหมือนกันอีกดอรอบตาดอรอบตูมามีมอลิฟมาอันนี้ตัวตาตาตูดอรอบตูมาดอรอบตุมรอบารอบดอรอบตุมตาตูติมีมอ่านว่าตุมดอรอบตีดอรอบตีดอรอบตีดอรอบตูมา ตะตูมีมอลิฟมานี่ตะตูมีมอลิฟมาตัวเดียวกันดอรอบตูมาดอรอบตุนนาตะตูตีนูนตะนูนชัดดะตุน นูนนาดอรอบตุนนาดอรอบตูดอรอบตูดอดอดอรอบตูดอรอบนาดอรอบนาดอดอ รบะรบะนูนอาลิฟนาดอรบะนาวะดูริบัต วาวาดอดูรอรีอันตัวนี้กัสเราะของตัวรอรอรีบะบาตีกับตาอ่านว่าบัตบะตาบัตวะดูริบัต วะดูริบัต วะดูริบัตอันนี้อินอาลามยาไลฮะฮี อาไลฮียังไม่จบมีมมูตีกับซานเห็นไหมข้ามตัวอาลิฟข้ามตัวลามไปหาตัวซาน มีมซานอะไรมีมซานมุสมีมมูตีกับซานมีชัดดะอ่านว่ามุส เมื่อเราเห็นชัดดะอยู่บนตัวหนึ่งตัวใดตัวนั้นมีสองตัวเอาอ่านอีกรอบตัวซาน มีมตีซานไปแล้วตีหนึ่งมุส ต่อไปซานต้องอ่านอีกครั้งหนึ่งซานซีแต่ตัวซานซีหลังมันอีกก็มีชัดดะอีกแสดงว่าต้องไปตีกับตัวลามอีกซานลามชัดดะซิลลามลาตะตูอะลัยฮิมุซิลลาตู อะลัยฮิอะลัยฮิมุซิลลาตู วาวตีไกลวาวตีไกลวาวไปตีกับลามวาวลามวัล ด้านล่างตัวลามคือตัวมีมมีมมาตีซีนอ่านว่ามัสมีมซีนมัสกัฟกานุนนาตะตูอ่านไหมตัวตะตะตูวัลมัสกานาตู วัลมัสกานาตู อาลิฟตีกับนูน มันจะไม่อ่านตัวเดียวถ้าหากว่าข้างหลังของมัน มีสุคูนมีชัดดะ อาลิฟเอตีนูนอ่านว่าอินอ่านว่าอินแต่ว่าตัวนูนตายเมื่อนูนตายเนี่ยแล้วด้านหลังของตัวนูน มีอะไรมีตัวตาอยู่แสดงว่ามันต้องอ่านว่าอิง อิง นูนอีกนูนตายอีกพบตัวซอส ตาตาตีนูนอ่านว่าตัง ตานูนตันแต่เมื่อตัวนูนตายเจอกับซอส อ่านอิคฟานี่ก็อิคฟาเหมือนกันอิงตังซูรุลลอ รอ ตีกับลามเห็นไหมข้ามวาวอาลิฟอาลิฟลามลาม1 2 3 4 5ไปหาตัวที่อยู่หลังสุดรอลามชัดดะรุล รอลามชัดดะรุล รอลามชัดดะรุล ต่อไปลามลอหากว่าเห็น ดัมมะอยู่ก่อนคำว่าอัลลอฮ์ตรงนี้ เราต้องอ่านว่าลามลอ ลามลอแต่ถ้าเราเห็น ฟัตฮะเหมือนกันฟัตฮะนี่ฟัตฮะก่อนคำว่าอัลลอฮ์ตรงนี้ เราต้องอ่านว่าลามลอเช่นเดียวกันสองเลยนะ เจอดัมมะ เจอฟัตฮะ ตรงนี้เราต้องอ่านลามลอลามลอแต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดก็แล้วแต่นะถ้าเราเจอ กัสรอ นะเมื่อเราเจอกัสรอ เราต้องอ่านว่า ลาเห็นไหมคำเดียวกันบะตีลามอ่านว่าบิลลามลาอันนี้อ่านว่าลา อ่านว่าลา ข้างบนก็เช่นเดียวกัน บะลามบิลลามลาอ่านว่าลา มาดูตรงนี้หน่อย นูนลามนั่นลามลอตรงนี้นูนมีฟัตฮะอ่านว่า นั่นตรงนี้ต้องอ่านว่าลอ เมื่อเราเจอ ดัมมะก่อนคำว่าอัลลอฮ์ตรงนี้ เราต้องอ่านว่าลามลอ ฟัตฮะ ก่อนคำว่าอัลลอฮ์เราต้องอ่านว่าลามลอเช่นเดียวกันแต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดเราเจอ กัสรอก่อนคำว่าอัลลอฮ์เราต้องอ่านว่าลามลา มาต่อตรงนี้ต่อ ฮะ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  อิงตังซูรุลลอฮะ ยา ซุรกุม ยะนุนยันนูนตีซอดอ่านว่ายังซอด ตีรออ่านว่าซุรซอดซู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 รอซูรเห็นไหมซอดรอซอดรอซูรกัฟมิมกุม อิงตังซูรุลลอฮะยาซุรกุมไปช้าๆ อิงตังซูรุลลอฮะยา ซุรกุม วาวตีซีนวาวซีนชัดดะวัสซีนซาลัมอลิฟลามิมูวัสสลามู วัสสลามู จบเจอกันในบทต่อไป